ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยครับผม เย้ patch นี้ โอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยครับ ตะลุยหิมะ พิชิตเขาสูงที่สุดในโลก โอ้โหจะเป็นยังไงจะหนาวไหมปะรออะไรล่ะ ไปดูกันเลย let's go ก่อนอื่นนะครับ น้องๆเข้ามา น้องๆก็เข้าไปเอาเสื้อนะฮะ นี่พี่พาไปดูก่อน ก่อนอื่นก็เข้ามาในบ้านนี้ชึบนี่ครับ ไปเดินชนปั๊ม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 ได้เสื้อได้ของได้รองเท้ามาครบนะฮะ ไปเก็บช็อกโกแลตมา จากนั้น let's go ลุยเลยสรุปแล้วเราเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมเธอฉันจะพูดให้ฟังนะ หันหน้ามาก่อนจอด โอเคอายิโนโมโตะปะแค่นั้นแหละ <laughs>
โมชิโมชิ
อะไรนะ
โมชิโมชิ
โมจิโมจิเหรอ
ไม่ใช่
ขนมโมจิ <laughs> ไป let's go let's go จะลำบากขนาดไหน จะยากเย็นแค่ไหน เราก็จะไปให้ถึงสุดภูเขาสูงนู่น นู่นไหนก็ไม่รู้ มา เขาที่สูงที่สุดในโลกปะเนี่ย เขาหิมะ ใช่ไหม พิชิตเขาหิมะทำน้ำน้ำไป ไป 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 เธอไปใกล้ฉันที่ไรนะ ฉันไม่เหมือนคนไม่ได้อาบน้ำไงไม่รู้ เมื่อกี้เธอไปขี้มา ฉันเหม็น
ไม่ใช่ ไปฉี่
ไปสิ ไกลเหลือเกิน เฮ้ย จะไปยืนอะไรตรงนี้เนี่ย ถอย วิ่ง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 เฮ้ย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 อะฮัลโหลอายิโนโมโตะฮัลโหลอายิโนโมโตะให้มันไปก่อนเลยมันบังฉันไปไปไปโอ้ถึงน้ำตกแล้วโอ้น้ำตกมันมีอะไรด้วยน่ะน้ำแข็งเหรอโอ้โหน้ำตกอะไรเนี่ยน้ำตกเอราวัณวะเนี่ยไปดิไปเลยเฮ้ยไปแล้วเกือบแล้วแหละไปเลยเธอไปก่อนเลยไปเถอะ
ตกบันไดก่อน
เฮ้ยอะโอ้โหเกือบแล้วแหละ ตอนนี้อะไรเนี่ย ระวังนะเหมือนจะมีอะไรลงมาด้วยเปล่า ใช่ไหม อือหือ โอ้ยหนาวเหลือเกินเธอเธอหนาวไหม
ติดลบเจ็ดสิบสองอ่ะ
ฉันหนาวจังเลยอ่ะ หนาวหนาวหนาวไปถึงหน้าหนาวสาวสาวขาแตก ไม่ต้องสาวอ่ะฉันก็ขาแตกเหมือนกัน อืม นั่นไงเห็นไหมบันไดตรงนั้นอ่ะ เหมือนมีคนวอมาเลยอ่ะวอห้าเรียกวอสี่ มันคืออะไรอ่ะได้ยินเสียงไหม
ฉันถือเองอ่ะ
ฮัลโหลโซล่าเหรอ ฉันหนีเธอนะ ไปใครนำอุ้ยเกือบแล้วโมตโม ฉันเองฉันเองฉันเองถ้าไม่ถ้าไม่เป็นงานอ่ะ เอ้ยฉันก็เสียวเหมือนกันนะ อยู่รองเท้าด้วยรองเท้าหนาม เอ้ย ฉันคิดว่าเขาเพชรกูดปะโท <laughs> ไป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 เดินไปสิเดินไปเลยมันทะลุกันได้นี่ มันทะลุกันได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อาจึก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 ถอยเลยอาจึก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 เฮ้ยมืดแล้ว เอาแล้วไงมืดแล้วทำไงเนี่ยอาจึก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 ส่องทางให้ฉันหน่อย ฉันแก่และฉันตาไม่ค่อยดีเปิดไฟหน่อยป้าบ Let's go ปิดไป หรือว่าเราจะนอนตรงนี้ก่อนคืนนี้รอให้มันเช้า ถ้าเธอ รอให้มันเช้าก่อนไหม ไป หาถ้ำนอนก่อนแล้วกันนะ ไปทางไหนกันนะมันมีทางนี้ด้วยอ๋อมัวละ เหมือนมืดแต่ฉันมองไม่ค่อยเห็นเลยไป ปึ๊บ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  พิชิตเขาไซตามะ มัวละ เฮ้ยไม่เหมือนภูเขาไฟฟูจิบ้านเราเลยเนาะเธออายิโนโมโตะ เฮ้ย ค่อยๆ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 ใจเย็นๆนะ มันมืดนะระวังตกนะจ๊ะเด็กๆ เด็กๆบอกเด็กๆบอกเด็กๆ เฮ้ย เฮ้ย ฉันละกลัวที่สุด ฉันระวังสุดแล้วไปเลย ฉันตั้งใจมากนะเนี่ย ฉันอยากไปเห็นข้างบนสูงสุด เขาบอกว่ายิ่งสูงจะยิ่งหนาว จริงไหม ฮะ โซล่า ไม่รู้หรอก โซล่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะ
เธอหลอดน้ำด้านล่างของเธอมีกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
โอ้ย สามร้อยเนี่ย ของเธอมีเท่าไหร่
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าหิวน้ำไง
รอ แล้วเธอกินยัง
กินแล้ว เอาทางไหนอะ
โอเค ฉันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เธอเชื่อฉันเหรอว่าฉันมี สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่
อ้าว หลงแล้วไง ทีนี้ มัวแต่โม้ไง
ไม่ใช่ ไม่ได้ลง
นี่เขาให้ไปตามนี่ เสาแดงๆนี้ โห น่าจะมีวิ่งหน่อยนะ ถ้าวิ่งนะ ป่านนี้ไปถึงแล้ว บัดดี นี่อะไรเนี่ย ออรัสเหรอ ออรัส เขาบอกให้ดูแผนที่ด้วย ไหนดูแผนที่ขึ้นมาดิ แผนที่มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้เลย
วอลเปเปอร์เฉยๆ
ได้สิ ดูสิ อ๋อ มีจุดที่หนึ่งนะ ต้องมาตรงนี้นะ แล้วไปเขาลูกสอง แล้วเราไปเขาลูกสามนะ โอเค ไปถึงสุดยอด เราก็จะได้ อายิโนโมโตะ นั่นคือ อายิโนโมโตะ เฮ้ย ถ้าตกไปนี่มีพลาดเลยนะ ตกไปเริ่มใหม่เลยอะเด็กๆ จบเลย เฮ้ย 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 ตีสามแล้วเนี่ย โอ้โห อดหลับอดนอนเลยนะเนี่ย ไม่มีพักเลยเหรอเราอะ อดหลับอดนอนทั้งคืนเลย อืม ไกลจริงแท้
บันไดนะ
เฮ้ย เฮ้ย คนนำทาง โอ้โห ฉันไว้ใจเธอเนี่ย ฉันจ้างมาแล้วเนี่ย ไกด์เนี่ย นี่เธอเป็นไกด์พาทัวร์ฉันไหมเนี่ย ฉันจ้างมาเนี่ย เอ้ย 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 ชึบ เฮ้ย ปึ๊บ เสียวจริงเลย เฮ้ย เฮ้ย ตลอดอะ กระโดดทำไม มันเงียบจังเลยล่ะทำไมนักท่องเที่ยวฉันไปไหนหมดอ่ะนักท่องเที่ยวอ่ะ นักท่องเที่ยวฉันหายเลย มีกันสองคนเองเหรอเราอ่ะ โอ้ยนั่นไงตรงข้างหน้าเราอ่ะเห็นเปล่าตรงนู้นมีคนเต็มเลยตัวเล็กๆอ่ะวิ่งจุกจิ๊กจุกแย่เลยกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
นั่นมันแพนกวิน
ฮะ
แพนกวิน
แพนกวินเหรอ เฮ้ยแพนกวินเหรอ จับแพนกวินไปต้มกินแล้วกันนะฉันเดินทางมาเหนื่อย จับมัน จับมันไปต้มกินจะไปไหนฉันหิวแพนกวิน แพนกวินหวัดดีแพนกวิน
เธอ <laughs> ผิดทาง
อ้าวก็ให้เนี่ยมันมีเสาเนี่ย
ด้านหลังฉัน
เอาเราฉันวนกลับมาที่เดิมเหรอโอ้ฉันเมื่อกี้ฉันหมุนแพนกวินฉันฉันคงเมา
ใช่
โอ้ฉันเมื่อยมือแล้ว นี่คือเราเพิ่งผ่านเขาลูกที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เธอด้านหน้าจะเป็นน้ำ
น้ำอะไร
ไอเนี่ยเธอต้องดำน้ำให้ได้อะห้ามตายนะ
อ่าไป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 ไหนอะ
นั่นน่ะด้านหน้าน่ะ
ต้องดำน้ำด้วยเหรอ
ดำ
เอา
ตายด้วย
ทำไมมันมืดอ่ะ
เช้า
เย้เช้าแล้วโอ้โห
ดำไวๆเลยนะ
คือยังไงอะ
ดำมาเลยไม่ต้องพูดมาก
กลัวฉันกลัวจังเลย ดำแล้วให้ไปไหนมีช่องเหรอ
แป๊บนึงนะ ดำมา
เป็นไรเปล่า
มาเถอะไม่เป็นไรหรอก
ไปตามเชือกเหรอ
เห็นฟองอากาศด้านบนไหม
อืม
นั่นแหละคือถ้ามันเนี่ยถ้ามันหมดแล้วแสดงว่าเธอตาย
เออฉันรู้แล้วแหละมันให้ไปตามเชือกเราก็ไปตามเชือก จบหืม หนาวไม่พอยังมาให้แช่น้ำแข็งอีกตายอย่างเงี้ย คือเราห้ามเสียเวลาเลยอ่ะ ฉันเสียวจังเลยอ่ะทำไมใจฉันตุบตับตุ่มต่ำจังโอ้ย ไปตามเชือกสีแดงนะ อย่าหลงทางกันนะเกาะกลุ่มกันไว้เด็กๆอืม ไม่รู้แหละฉันไปตามเชือกแหละ เฮ้ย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 ตามเชือกมากก็ไม่ดี ฉันรู้สึกว่าฉันอาจจะรอดนะ ทำไงเนี่ยทีนี้
โอ้โหเหลือสี่ เอง
ยังไงเนี่ย
นั่นไงถึงแล้ว
ถึงไหน
ด้านบนไงจะหายใจ
แล้วขึ้นยังไงอะ
ขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้ฉันเกือบตาย โอ้โผล่มาที่โลกไหนเนี่ยโอ้หวัดดีชาวโลก ไป ไปกันต่อเรา สองคนพ่อลูก
เธอด้านหน้าเป็นแคมป์แล้วไป checkpoint กัน
เย
เติมน้ำแล้วก็กินน้ำให้เรียบร้อยล่ะ
้ ถึงแล้วเหรอ
ใช่
ถึงที่พักแล้วเหรอ เย้ฉันถึงที่พักแล้วโอ้ หืม เป็นไงบ้าง
นี่มันห้องนอน
เออมาถึงนอนก่อนแล้วกันไม่ไหว ไหนมีกินนงกินน้ำตรงไหน
แต่เป็น
ห้องพยาบาลก่อนเร็วโอ้ฉันตัวร้อนเป็นไข้น้ำมูกไหลผิวหนังอักเสบเป็นหนอง ไหนเธออยู่ไหน
นี่มา checkpoint ก่อน
เช็คอะไรนะ
checkpoint
เนี่ยเหรอ